สวัสดีท่านด้วยนะคะนี่กับภูมินแล้ววันนี้เราจะมาเล่น
เออต้องไปเดินหาคลื่นก่อน
Minecraft Simon Says นะคะ โอเค จัดไป
เจออย่าง มันไม่ไปส่งภาพไปแล้วไม่ไป เสร็จประช้า
อ่ะ
ต้องไปเดินหาคลื่น
โอเค
แล้วใช่ไหม
โอเค เอาอย่างนี้แหละค่ะ Find the pumpkin chest หาไม่เจอ อยู่ไหน เอ้ย ไอ้นี่มีอ่ะ ไม่ดีเลย นี่ เอ้ย โอเค ชนะนะคะ ครั้งที่แล้วคุณมันก็แคสไปแต่ว่า ไอเนี่ย มันนั่นก่อนนะคะ มันเต็มก่อน มิกนิกลูนคืออะไรอะ มันแปลว่าอะไร ไม่เข้าใจ นะคะ อีกเขาบอกว่าห้ามวางบล็อก แล้วอยู่เฉยๆเอา โอเค อย่าเลย เดี๋ยวมันเสียเวลานะคะ Go back go back go back อยู่ไหน เอื้อแหละ นะคะ เราจะต้อง ต้องหนีก่อน โอ้ย นะคะแป๊บนึงเราต้องพิมพ์คำว่า hi ก่อน โอเคนะคะ ชนะแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้ผู้ใหญ่มีเสียงดังรบกวนนะ แม่งไปไหนกันหมดวะ แพ้นะคะ โอเค เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่ง นะคะ เอาไปต่อไปต่อ สักสองรอบก็พอนะคะ ไม่ชนะเลยอ่ะ โอเคเขาบอก2 1จัดไป 2 1ลาวาพอ โอ้โห ห้าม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 ไปที่ที่มันเป็นลาวานะ โอ้ยหนีสิคะรออะไร เออแอะ เขาบอกให้เดินนะ เดินไม่ก็วิ่งเอา โอเคค่ะ ชนะแล้วนะคะ 1 High Under Block 3 2 1
ไก่
Go
นี่โชว์ผลงานเยอะเออบอกนี่ขนาดจิ๊บจิ๊บนะเนี่ยไอที่ผลงานที่ได้รางวัลยังไม่เอามา
ทำไมเราไปกันไม่ได้ นะ
เออ
คะ ก็โอ้ยอีกแล้วเสียง
แล้วก็มีภาพใหญ่ภาพหนึ่ง
ห้ามเขาบอกว่าห้าม กระโดดนะคะ ก็ อยู่เฉยโอเค จัดไป อะไรอ่ะ เอ้ย โอเค ชนะอีกแล้วนะคะ รอไปเรื่อยๆ 2 1เย่ชนะนะคะ ห้ามเดินเลย โอเค ชนะอีกแล้วนะคะ ก็โอ้ย สวัสดีค่ะ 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 อุ๊ย อุ๊ย บินที่คะ รออะไร นะคะ จบยังเนี่ย ข่าวเหรอ
นี่แหละครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอย่างเงี้ยทุกวันอาทิตย์เออ
ไม่รู้นะคะ แพ้
เนี่ย ทุกวัน อืม ประมาณ ไม่มีใครไปไหนก็สนิทกันอยู่หมด
วันนี้คุณวินต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ Minecraft Server Hypixel นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เด็กคนนี้ที่